สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการฉีด ULTRACOL กันค่ะ วันนี้คุณพิมพ์มาฉีด ULTRACOL 200 ที่ HERTITUDE คลินิกเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โดยคุณหมอจะเริ่มประเมินการฉีดก่อนค่ะ โดยเริ่มฉีดกันเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นการฉีดเพื่อให้แก้มตอบดูอิ่มฟูมากขึ้นค่ะ ว้าว เสร็จแล้ว เร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากฉีดแล้วหน้าก็ดูอิ่มฟูยกกระชับมากขึ้นเลยค่ะ คุณพิมพ์สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย และสำหรับใครที่สนใจฉีด ULTRACOL 200 สามารถมาเจอกันได้ที่ HERTITUDE คลินิกทุกสาขาเลยนะคะ